อ่าสวัสดีนะครับน้องๆวันนี้พี่ก็มีเทคนิคลัดกับคณิตคิดหมูๆเป็นตอนการเปรียบเทียบจำนวนอตรรกยะนะครับอ่ะซึ่งอันนี้เป็นคำถามจากน้องออกัสนะเป็นน้องมสองนี่แหละนะครับเป็นเพื่อนๆพวกเรานะครับก็เขามีคำถามมาน่าสนใจทีเดียวเชียวพี่ก็เลยเอามาทำเป็นเอ่อให้น้องๆดูว่าเอ๊ะเทคนิคลัดจะเปรียบเทียบจำนวนที่มันเป็นอตรรกยะพวกที่ติด square root เนี่ยทำอย่างไรดีอ่ะวิธีการในแต่ละข้อนะครับเนี่ยเห็นไหมมันติด square root นะ เราอย่าไปปลด root ครับเพราะว่ามันบางตัวมันอาจจะถอด root ไม่ได้ถอดรากไม่ได้นะแล้วมันจะเป็นเลขยุบยิบยุบยับอะไรแบบเนี้ยนะครับงั้นวิธีการเราทำให้มันเป็นติด root ไปแทนนะครับยกตัวอย่างอย่างข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งเนี่ยมันเป็น square root สามสิบหกเห็นไหมตัวแรกมันติด root อยู่แล้วเนี่ยน้องไม่ต้องปลดออกมาเป็นหกนะน้องก็ติดไว้อย่างนี้แหละนะครับทีนี้ตัวที่สองครับไอ้สาม root หกเนี่ยน้องเอาสามอ่ะเข้าไปใน root แทนนะเอาสามเนี่ยแจกเข้าไปใน root แทนซึ่งการแจกเข้าไปครับมันจะกลายเป็นสองมันจะกลายเป็นต้องกำลังสองงั้นสามยกกำลังสองมันได้เก้าครับเก้าเอาไปคูณหกงั้นไอ้เจ้าตัวเนี้ยเมื่อแจกเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็น root เก้า หก ห้าสิบสี่ครับนะเกิดจากสามกำลังสองได้เก้า เก้าคูณหกได้ห้าสิบสี่งั้นไอ้เจ้าตัวนี้มันเลยเป็น root ห้าสิบสี่โอเคไหมนะครับเอ้าณตอนนี้ทุกตัวติด root หมดแล้วทีนี้ง่ายแล้วครับตัวไหนติด root น้อยก็ค่าน้อยครับตัวไหนติด root มากก็ค่ามากครับงั้นข้อที่หนึ่งนี้เราจะตอบอ่ะพี่ไปตอบข้างหลังนะตัวน้อยสุดก็คือ root สามสิบหกครับแล้วตัวรองมาก็คือไอ้เจ้าตัวนี้แหละก็คือสาม root หกแล้วก็ตัวมากสุดก็คือ root หกสิบสามโอเคไหมข้อสองทำแบบเดียวกันกับไอ้เจ้าข้อที่หนึ่งเลยนะครับแบบเดียวกันเลยนะเดี๋ยวพี่จะไปทำข้อที่สามให้ดูอ่าข้อที่สามนี่น่าสนใจโอ้โหตัวเลขมันแบบมันต่างกันเยอะแยะมากเลยพี่จะทำอย่างไรดีวิธีการครับอันนี้เนี่ยโอ้โห ห้าจุดห้าห้า ซ้ำน้องดูยากใช่ไหมว่าแบบเอ๊ะตัวนี้มันจะทำเป็นเท่าไหร่ดีพี่แนะนำครับไอ้เจ้า ห้าจุดห้าห้า ซ้ำเนี่ยน้องดูง่ายๆน้องดูเป็นปัดให้มันเป็นเลขจำนวนเต็มอ่าเพราะว่าไอ้ณตอนเนี้ยแต่ละตัวเนี่ยมันค่อนมีค่อนข้างมีความห่างกันอยู่พอสมควรนะครับอันเนี้ย ห้าจุดห้าห้า ซ้ำเนี่ยน้องดูเป็นเอ่อเลขหกดูเป็นเลขหกแล้วหกถ้าเอาไปติดรูทนะใช้เทคนิคเหมือนข้อหนึ่งเลยนะครับถ้าหกเอาไปติดรูทเนี่ยมันจะประมาณประมาณนะครับก็คือรูทสามสิบหกครับหก หก สาม หกโอเคป่ะเนี่ยอันเนี้ยประมาณหกก็ได้รูทสามสิบหกนั่นเองนะครับซึ่งมันต้องน้อยกว่านะอ่ะพี่จะติดค่าว่าน้อยกว่านะก็คือน้อยกว่ารูทสามสิบหกนั่นเองนะครับไอ้เจ้าตัวนี้นะน้อยกว่ารูทสามสิบหกนะครับส่วนตัวที่สองเป็นรูทห้าร้อยอยู่แล้วไม่ต้องมายุ่งกับมัน ปล่อยมันก็เป็นเท่านี้แหละนะครับ ตัวที่สาม หนึ่งส่วนด้วย root ห้าสิ่งที่น้องต้องดูคือน้องต้องดูว่าไอ้ตัวส่วนเนี่ยมันเยอะน้อยแค่ไหนนะครับ root ห้าเนี่ยมันจะเกินสองเพราะ root สี่มันเท่ากับสองพอดีถูกไหมนะครับงั้น root ห้าเกินสองครับหนึ่งส่วนสองก็ครึ่งหนึ่งแล้วถึงหนึ่งไหมไม่ถึงหนึ่งแล้วยิ่งตัวส่วนยิ่งเยอะยิ่งค่ายิ่งน้อยเข้าไปใหญ่งั้นไอ้เจ้าตัวเนี้ยเราจะบอกว่ามันไม่ถึงหนึ่งโอเคป่ะอันนี้พี่จะบอกว่ามันไม่ถึงหนึ่งอ่ะสุดท้ายครับไอ้ตัวห้า root ห้าเนี่ยเอาห้าแจกเข้าไปใน square root ครับห้ากำลังสองเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าคูณห้ามันจะเป็น root ร้อยยี่สิบห้า get ไหม root ร้อยยี่สิบห้างั้นน้องจะเรียงลำดับน้อยสุดก็ต้องเอาไอ้ตัวไม่ถึงหนึ่งเนี่ยเป็นตัวตั้งต้นครับปึ๊บหนึ่งส่วน root ห้าครับแล้วก็ลองมาก็ทีนี้ไอ้พวกติด root ไงครับนะ root สามหกเนี่ยมันก็น้อยสุด root สามหกคือ ห้าจุดห้า แล้วก็ห้าซ้ำครับแล้วก็ลองมาก็จะเป็นห้า root ห้าครับเห็นไหมแล้วก็สุดท้ายก็คือ root ห้าร้อยครับนี่งั้นณตอนนี้ข้อที่สามก็จะตอบแบบนี้นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นเทคนิควิธีการลัดในการที่น้องจะเปรียบเทียบจำนวนที่เป็นจำนวนอตรรกยะนั่นเองนะครับใช้แบบนี้ก็คือบังคับให้มันติดรูทไปนะครับแล้วก็ดูว่าเอ๊ะตัวไหนมันจะมากตัวไหนมันจะน้อยตัวไหนติดรูทมากก็ค่ามากตัวไหนติดรูทน้อยก็ค่าน้อยอะไรแบบนี้นะครับเอ้างั้นคลิปนี้พี่ขอฝากการเปรียบเทียบจำนวนอตรรกยะเทคนิคลัดๆไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับ